เตรียมเกมมาดีรับรอง โดนชัวชัว พร้อม ไปเฮิบเฮิบเฮิบสไลด์สไลด์สไลด์วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาตอมเลยตอมเลยตอมเลยขึ้นมาเต้นขึ้นมาขึ้นมาสี่ใบสี่ใบสี่ใบมามามาเฮิบเฮิบทีมหน่อยความเร็วดีมากน้องต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลยเฮิบมามามาเฮิบวิ่งเข้าหาเร็ววิ่งเข้าหาเร็ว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 เออดีมากเออต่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 อ เออมามามานับเองนะซ้ายนับเองเร็วพี่น้องเร็วเร็วเร็วมามามาเฮิบเฮิบเร็ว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 ฟิกเร็วเร็วเฮิบมาเร็วเฮิบเฮิบเฮิบเร็วเร็วตกแค่ทีเดียวตกแค่ทีเดียวตกแค่ทีเดียวเฮิบเฮิบถึงได้ไวดีมากเติ้ลมามามาเฮิบเฮิบเร็วชอบสวยครับมามา ฟิกเร็ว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 เฮิบดีมากฟิกให้ไวหนูดีเฮิบเฮิบเงยหน้ามองบอลเงยหน้ามองบอลเร็ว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 ดีมากต่อต่อต่อเฮิบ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 โอเคต่อต่อสองใบเร็ว เฮิบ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 มามามาเฮิบเฮิบเอ้ยไม้ถึงมามือขวาที่บอลเลยมือขวาที่บอลขวาที่บอลเออโอเค ถอดถุงมือเลยครับยืดรอเลย